โอ้เดือดแล้วครับผม
เอาเดือดแล้วเดือดแล้ว
เดือดแล้วครับอุปกรณ์ลงหมดแล้วนะครับผม โอ้ต้มเป็นตัวได้บ่แม่
อืมเอาเป็นตัวเลยจังแซ่บปลาสด
โอ้จังแซ่บเนาะซุปหน่อไม้
เออ
อ่าต้มปลามีซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้ก็ปรุงเรียบร้อยนะครับแล้วก็
ลงมาพอ หม้อเดือดเราสิไป
ส้มผักไอ้
กัดถ้วยมากกันเลย
Sorry ass D J.
สวัสดีครับผม ท็อปยอดจันแฟมิลี่คือเก่าเด้อครับผมมื้อนี้ อ่ะลงครัวมื้อนี้ครับผมมื้อนี้คุณแม่สิมาเฮ็ดกับข้าวให้กินครับผมเฮ็ดหยังก็แม่
ต้มปลา ต้มปลาไม่เหมือน
มื้อนี้มีต้มปลาเนาะครับเนาะ
เออต้มปลากิน
อ่าต้มปลาอันนี้หยังนี่ อ๋อ
แกมี
มีซุปหน่อไม้
เออ
อ่าต้มปลามีซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้ก็ปรุงเรียบร้อยนะครับแล้วก็
ลงมาพอ หม้อเดือดเราสิไป
ส้มผักไอ้มีส้มผัก แม่คันไว้ครับผมคันไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับอ่าพ่อกินอะไรปิดไว้ก่อนเนาะ ปิดไว้ก่อน
เอาเลยบาน
อ่ะเดี๋ยวไปต้มปลากันครับผม อ่ะ โอ้เดือดแล้วครับผม
เอาเดือดแล้วเดือดแล้ว
เดือดแล้วครับอุปกรณ์ลงหมดแล้วนะครับผม โอ้ต้มเป็นตัวเลยบ่แม่
อืมเอาเป็นตัวเลยจังแซ่บปลาสดสดตัวบักใหญ่มื้อนี้
โอ้จังแซ่บเนาะ ครับครับ
แซ่บขนาด มันมัน
เมื่อไงใกล้ๆกันโอ้ปวดเดือดเดือดเปื่อยแล้วครับ
ไปสุกแล้วบานพร้อมที่
ไป กินตอนค่ำๆแรงๆเนาะครับผมมื้อนี้เนาะ ฝนตกๆเพิ่งเลิกงานมาครับผมไปเดี๋ยวไปส้มตอนกินกันเลยเด้อครับผม
กัดถ้วยมากกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพบกับผมบ่าวท็อปช่องยอดจันแฟมิลี่คือเก่าเด้อครับผมมื้อนี้ก็ มากินข้าวกับพ่อกับแม่ครับมื้อนี้ครับผม กินข้าวแลงกันครับมื้อนี้ เฮ็ดคลิปช่วงแลงเนาะครับเนาะฝนก็ตกๆบรรยากาศกินข้าวแลงโดนๆเที่ยครับผมนี่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครับ
ต้มปลา ต้มปลานิลตัวบักใหญ่
ต้มปลานิ่นครับมื้อนี้ แม่ต้มปลานิ่นแล้วก็ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้มีส้มผัก แล้วก็ อ่ะแก้วปลาร้าครับผม แก้วปลาแดกบานเฮ้าครับ มีแต่ของแซ่บๆครับมื้อนี้เจริญอาหารแล้วมื้อนี้ มาเด้อครับกินน้ำกันเด้อ ซิมต้มปลาก่อน หลงข้อดีขนาดเลย
สมพัก
มาแล้วครับกินน้ำกันเด้อครับ ขออนุญาตเด้อครับซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โดนๆเทียกินครับ นี่ก็ส้มผัก แม่คันไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับเป็นแล้ว สมพอดีสมอำลำ
แซ่บปะเถา ค่ะ
ยัง
แซ่บบ่
ผักแกงผักแกมกับสิมีแซ่บใช่ไหม ผักแกมกับสิมีแตงมี เขือเจ้าพระยานะครับมะเขือเจ้าพระยา นี่พอป่ะ
อีกจักหน่อยอั่นซุปหน่อไม้
ปกติเคยบอกเขาได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ แยกกันกิน เป็นครอบครัวที่ขายกับเขานะครับเพชรกับเขาไปขาย เวลากินข้าวก็บ่ค่อยได้ว่าง ได้กินน้ำกันครับผมโดนๆเทีย บางเทียก็สิเป็นวันหยุด ถ้าบ่เป็นวันหยุดก็ โดนๆเทียครับผมมาบ้านช่วงแลงมากินข้าวครับ เฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะครับ แซ่บบ่พ่อ พ่อกินข้าวเจ้าเด้อครับ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อครับเด้อ เอามากินอะไร
อืม
ช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะครับเนาะ โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย อยากให้พี่น้อง ระมัดระวังระวังตัวดูแลสุขภาพดีๆเด้อครับ สู้ๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บครับพี่น้อง
ส้มปลานิลตัวบักใหญ่
สมบัตินินตัวบักใหญ่แม่ว่า
แซ่บ
กลับมาบ้านกับคำแล้วครับมื้อนี้ จักโมงแล้วแม่สามทุ่ม
สามทุ่มแล้ว
สามทุ่มครับมื้อนี้ คำคักฝนก็ตก เฮ็ดกันกินดึกๆค่ำๆนี่ครับ แก้วนี่แหละครับ ขาดบ่ได้คือแก้วนี่แหละครับของแซ่บ
แจ่วปลาร้า
แก้วปลาร้า
อืมแจ่วปลาร้า
พ่อเฮ็ดครับแก้วปลาร้า
ปลาร้าตอน
ปลาร้าเป็นตัวเป็นตอนเลย เอาลองสมผักกันนะ ขออนุญาตใส่มือนะครับ
แซ่บบ่สมผัก
สมผักก็เป็นแล้ว
สมพอดี
สมพอดีแซ่บ
ฝนเจ้าตกแล้วไปคุณ
ลงข้อดีครับ ฝนตกแห้งครับ แห้งคักฝนก็มาตกตอนคนเก็บของนี่
เอาหน้าฝนแล้วฝนก็ตกเนาะ
สู้ๆกันไปเด้อครับพี่น้อง เอาสิผ่านวิกฤตโรคระบาดไปนำกันนะครับ
เนื้อหวาน เนาะ วันนี้ตัวเนื้อหวานๆเนาะ
สู้ๆครับผม
แซ่บปะ
หวานนิ่มเปื่อยดีปลา คลิปหน้าคลิปต่อๆไปก็สิมี พ่อครับพ่อกับแม่สิมีพ่อกับแม่มากินข้าว นำกัน ไปเรื่อยๆนะครับผมต่อจากนี้ไปครับ
ฝากช่องให้เด้อ ติดตามเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe
กดไลค์กดแชร์ให้เด้
ช่องยอดจันเฟมิลี่น้ำเด้อครับพี่น้องเด้อติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อครับผม
อ เอฟ ซี บ่ เนาะ
หืม เอฟ ซี ดิถ้าได้มี เอฟ ซี ถ้ามี เอฟซีแม่อืมต้องให้คนติดตามหลายๆก่อน
<laughs> มันทำมี เอฟ ซี <laughs>
คลิปหน้า ผมกับพ่อกับแม่สิเฮ็ดกับข้าวหยังเฮ็ดเมนูหยัง ถ้าติดตามนะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวจะหาเมนูใหม่ๆเมนูแปลกๆมาเฮ็ดให้ พี่น้อง ได้รับชมกันเด้อครับผมฝากติดตามมาเด้อครับ
ซอยกดซอยแซ่เนาะ
สวย
แม่นบ่เฒ่า
กดไลค์กดแชร์
อืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อฝากช่องนำแน่ <laughs>
แซ่บครับกับข้าวมื้อนี้โดนๆเที่ยงสิได้กินข้าวทั้งบ้านกับข้าวแบบบ้านๆเนาะครับเนาะมีเกือบครบทุกอย่างเลยครับแบบอาหารทั้งบ้านเฮาเนาะครับเนาะแซ่บครับผมมื้อนี้คุ้มค่าครับ
อืม
ครับผมมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก็นะครับเนาะกินพอประมาณก็นะครับเนาะอันนี้ที่เหลือก็สิเดี๋ยวไปกินต่อนะครับผม
อืม
จังไดฝากติดตามมาเด้อครับคลิปหน้าเฮ็ดเมนูหยังออกมาให้ท่านผู้ชมติดตามฝากติดตามมาเด้อครับผมมื้อนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
Sorry ass D J.